พอมันมีคำว่าหน้าตัวเมียขึ้นมาเนี่ย
อืมคุณอนุทินซัดแรงเลย
หมดความเกรงใจแล้วตายเป็นตายขาดเป็นขาดเพราะเขาเชื่อว่าขาดไม่ได้
ครับ อืมเขาเชื่อว่าขาดไม่ได้เขานี่ใครฮะ
เขานี่คืออนุทินอีแอบนี่แหละ
เชื่อว่าเชื่อว่าเพื่อไทยขาด
ขาดภูมิใจไทยไม่ได้
อืมถึงกล้าชน
คือชนเนี่ยมันถึงขนาดยุบสภาได้เลยนะถ้าเกิดมันตกลงกันไม่ได้เนี่ย
เหรอฮะ
เพราะว่ามัน มันมันไม่รู้จะว่าเอาสูตรไหนละ
ครับ
จะให้เขาไม่ปล่อยให้เพื่อไทยไปจับมือกับประชาชนแน่นอน
อืม
และประชาชนก็คงไม่จับมือกับเพื่อไทยแน่นอนเพราะฉะนั้นตรงนี้มันจะเกิดไอ้สามสามเหลี่ยมไอ้สามนั้นซึ่ง
ครับ
วันนี้ภูมิใจไทยเชื่อว่า
อืม
ถ้าจะมีเลือกตั้งใหม่กันทันทีนี่นะเขาก็พร้อมนะ
ครับ อ่า
แต่ว่าไม่ใช่ว่าตัวเขาตัวเดียวพันธมิตรเขาก็มีพลังงานโทษพันธมิตรก็มีรวมไทยสร้างชาติ
อืม
ชัดเจน
ครับ
ในความเชื่อของ
ภูมิใจไทย
ภูมิใจไทย
อ่าแปลว่าตอนนี้ถ้าในมุมอาจารย์สุขุมคือภูมิใจไทยมั่นใจ
ไม่ใช่มันจะเอาไงเอากัน
เออเอาไงเอากันมาเลย
อ่าไม่เลยไม่ต้องไอ้เรื่องจะให้ถอยไม่มี
เออ
เพราะนั้นจะไม่ไม่ไม่เห็นเพื่อไทยโทษภูมิใจไทยถอนจากมหาไทยเด็ดขาด
เออ เขาก็จะไม่ยอมเสีย
ไม่ยอมเสียเสียเสียมหาไทยก็ก็เลิกกัน
ถ้าเสียมหาไทยอาจเห็นยุบสภาเหรออาจารย์แต่ยุบสภามันอำนาจอยู่ในมือเพื่อไทยนะอาจารย์
เลิกกัน อำนาจอยู่ในมือเพื่อไทยแต่สถานการณ์การเมืองมันทำให้ถ้าไม่ยุบก็ไม่ได้
นายกเหรอ เออ